ทุกข์เป็นผลผลิต ของกรรม นะ หรือของเหตุ นะทุกข์จึงเป็นผลผลิตเป็นผล ทุกข์เป็นผล มันมีเหตุ เมื่อเห็นผล ทวนลงไปในทุกข์จึงเห็นเหตุ เมื่อเห็นเหตุจึงรู้แจ้งในเหตุ จึงทำลายเหตุแห่งทุกข์ได้ เห็นว่าทุกข์เกิดที่ใด รวมอยู่ที่ใด มีอะไรเป็นเชื้อ มีต้นสายปลายเหตุคือกระบวนการทำงานของมันเป็นอย่างไร มันมีต้นสายปลายเหตุ มีกระบวนการของมัน นะ เมื่อสติมาก นะหมายถึงกำลังจิตมาก ความสงบมาก จิตมีความสงบจึงเห็นรายละเอียดและทางเดินของสิ่งเหล่านั้น นะ เห็นว่าจิตที่มันกระเพื่อมออกไป นะยิ่งจิตสงบมากเท่าไหร่ ยิ่งเห็นชัดประหนึ่งน้ำที่มันนิ่ง มันกระเพื่อมเพียงเล็กน้อยก็เห็น อะไรเคลื่อนไหวอยู่ในน้ำเพียงเล็กน้อยก็เห็น ถ้าน้ำมันนิ่งและสงบ ไม่มีการด้นเดาเลยเห็นชัดเจน นะ นั่นแหละ นะ ที่เรียกว่า วิปัสสนา เรียกว่าพิจารณา